ช่วงส่งต่อความรัก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเข้าความรู้ก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของนกค๊อกคาเทลนะคะ ใครที่กำลังอยากเลี้ยงนกค๊อกคาเทล ใครกำลังอยากเลี้ยงนกนะคะ ก็อีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากมีนกเป็นเพื่อนนะคะ ก็แนะนำค๊อกคาเทลค่ะ เพราะว่าเป็นนกที่ขี้อ้อนเชื่องนะคะ ก็ที่เลี้ยงมาไม่เคยโดนแบบจิกแรงๆนะคะ เขาไม่เคยจิกเราแรงๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็ใครที่เป็นทาสนกนะคะ ก็รู้นะคะว่าเจ้านกค๊อกคาเทลนั้นเป็นนกที่ค่อนข้างจะติดคนมากๆค่ะ อ่า ใครที่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะเลี้ยงนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ ราคาตอนนี้นี่อยู่ในตลาดก็ตั้งแต่ แปดร้อย จนถึง สองพัน ทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องปล่อยให้เจ้าสโนว์นะคะ คอเคลียร์ คอเคลียร์ไปก่อนนะคะ กำลังคันมากๆเลย เกาตรงนี้ อะ เกาตรงนั้นนะ เกา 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 โอ้ย คันค่ะทาส ช่วยเกาให้หน่อย เกาหัวบ้างลูบหัวบ้างนะคะ ไม่รู้นกหรือหมานะ อ่า ก็ไว้เฝ้าบ้านได้นะ เพราะว่าค๊อกคาเทลเขาเลียนเสียงได้นะคะ อาจจะเลียนเสียงหมาก็ได้นะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ